สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุขุมทุกคนสวัสดีจ้า โอ้ย <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อจ้าทุกคนจ้ามาค่ำมาดึกเนาะจ้าทุกคนจ้าดูเบื้องไทยก็สิประมาณตีหนึ่งครึ่งเนาะจ้าเนาะ ขณะขณะเวลาทำคลิปนี่เนาะจ้าทุกคนจ้า คือว่า พี่หนูเฮ็ดงานแบบมาราธอนเลยจ้ามื้อนี้หูลุกหูลูบเลยจ้าแล้วบัดนี้นี่อัน ก็เลยบ่ได้อัน แบบว่าจั่งใดล่ะ ว่าสิเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะนอนเว้นก็บ่ได้นอนเลยจ้ามื้อนี้แขกมาไล่ก็เลยสี่ชั่วโมงเต็มเปี้ย แล้วบัดนี้ บ่อยแต่บ่อยแต่แขกไปเปลี่ยนผ้าอาบน้ำ อีกสิบนาทีสิบห้านาทีมาต่อจังซี้แล้วบัดนี้วางแลงนั่นว่าสิไปซื้อของแล้วว่าสิกลับมาสิฟ้าวมาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ กลับมาฮอดไปซื้อของประมาณสี่สิบนาทีกลับมาฮอด แขกอีกคนหนึ่ง <laughs> มาว่าอีกสิบนาทีเขาว่าได้กินข้าวแลงมาได้กินด้วยจ้ะมื้อนี้มื้อมือกินขนมเส้นจานเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะจ้ะแต่ก็มาพบมาพ้ออัน ไอ้ สุผู้สุคนก่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก่อนอื่นกะ ไอ้พี่หนูให้ไปเบิ่งอัน อ่าพี่หนูไหว้ศาลเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าไหว้ศาลไหว้สุปีจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูค่อยสิเอาเลขไว้ตรงท้ายเนาะจ้ะเนาะสรุปเลขไว้ให้ตรงท้ายเนาะจ้ะเนาะ อ่า พี่หนูไหว้ศาลสุปีจ้ะปีใหม่ของทุกปีจ้ะปีใหม่ของทุกปีพี่หนูสิไหว้สิเลี้ยงสุปีจ้ะสิเลี้ยงศาลเลี้ยงศาลเลี้ยงเลี้ยงบ้านแล้วก็เลี้ยงคนต่อเลยนะจ้ะเราพอดีก็มีตัวดีๆให้ทุกคนได้เบิ่งนำเลยจ้ะไปไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวพ่อ พ่อเบิ่งจบแล้วพี่หนูจังเสียน จังสิเอาเลขให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าไปไปเบิ่งกันเลยจ้า
เอตัมมังคณมุตตมัง กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคณมุตตมังคติยโสวจัสตาสัพพนังนันเตนะสนังกาเลนะธัมมัสสะกัตถะเอตัมมังคณมุตตมัง เอตัมมังคณมุตตมังพุทธัสสโลกธเมหิจิตตังยาสนกัมปติยโสกังวิสังเคมังเอตัมมังคณมุตตมัง เอตาดิสานิกตวานัสสะปะตังปราชิตาสัพพะโสสิงคสันตันเตสัมมังคณมุตตมังเตน ยายเอาทูปไปแจกผู้เฒ่าคนละสามดอกแล้วกันให้เขาอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็เจ้าก็เก็บคืนกลับมา มาปัก ไม่ต้องเพื่อนออกมาให้เพื่อนอธิษฐาน
นี่สั่งไว้ก็เนี่ยเขาเอาไปไปเสียบ
อันนี้ตรงนี้เลยเราไปเอง
ไปเสียบ
เจ็บผลไม้ โอ้ตามมาเลยล่ะ
เอ้า
เบิ่งวิธีนั่งอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวไปเหยียบผลไม้
มันมีหลานเจ้าที่มา มันใจของอยู่ดีแห้ง มาใจ เอาจริงๆจัง ที่อยู่ตรงนี้ใต้ผู้ไปของนี้สุข
เอา นก
มาไปเองก็ได้ดอกนะ
ตังสุภวาอิติปิโสภะคะวายมราชาโนทวิตวันโนมรณังสุขังอหังสุขโตนโมพุทธายาสยาสนากตาพุทธาจิตวมลังสวะหนาติสุขโสภะคะวังสังยิติสุขโตสปะหังกตาตโยสุตาอตวิสตินายกาสเปรดิกาเมหังมาตเกเตมนิสราสีเสปริโรเมหัง อุเรสภาหุนากโรหตเยเมอนุรุทโสเวปุตโตจระกิเนโกทัญโยวิภาคันตุมิสุริโยวะกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสปิโตมณิโปโหโกมาลกาสุโปทิโรมณิสิติวาระโกโสมหวานิจังวัตินัสกุณากโร ปุณณุคุมาโรจะอุปาลีนังยุวดีเทราปัญจอิเมชาตานาเตปุตตามมาทิสาทิสีมาเทจิตวันโตทิหวสาชนันตาทิรเตชินะกามันเตสิตาศาสนาปุระสาสิตังทิตาสังฆโตวาสามาราจังคณะโบราณสันอาคานาสีเดตกาอาจารย์เสตาอาทิทิสาปกาลสังทิตาที่นานาวสังยุตตตปะกาลวังกตาวตาปิตาปิสังฆราปริยาตุปะกวาทิกาวินยังกตุอนาเวเจเตตามว่าจะเป็นเหตุเกียนะสังฆามาทิตังเยตังกาทิตายิตังโยสังฆาภาเปสุปัตรายสัพพมาคตาปิโตจรามิยปัญจเลเต นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ทิสาสาสุธรรมะเทมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ทิสาสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีรานังวะรังกันทังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิตุระโตอหังวันทามิตาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ทิสาสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวะรังกันตังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิตุระโตอหังวันทามิตาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ที่สาสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวะรังกันตังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิตุระโตอหังวันทามิตาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิ เตสังธัมมังจะสังฆัญจะอาตเรนะมามิหังนมการานุภาเวนตวาสัพเพอุปัทเวเนการตรายาปิวินาสันตุเตอเสสโตสัมพุเทปัญจปัญญาสันติวิสติสหัสสเกปัญจตัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมังจะสังฆัญจะอาตเรนะมามิหัง นมการานุภาเวนะตวาสัพเพอุปัทเวเนการตรายาปิวินาสันตุเตสโตสัมพุเทนวตระสเตอาสตาสาริตสาสเตวิสติสัตตสาสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมังจะสังฆัญจะอาตเรนะมามิหัง ปิธัมมังสรณังคาฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคาฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคาฉามิตติยามปิธัมมังสรณัง
จ้าทุกคนจ้ามาจ้าบัดนี้เฮากลับมาสรุปเลขกันเนาะเห็นตัวใดแน่จ้าทุกคน ทุกคนจ้าเห็นตัวใดแน่จ้า เห็นบ่พี่หนูวงกลมให้สีแดงๆกันจ้าเห็นบ่จ้า เห็นตัวดีๆบ่ อ่าแล้วก็พี่หนูก็สิบอกว่าบ้านเลขที่พี่หนูบ้านเลขที่สามสิบสามด้วยจ้ะ บ้านเลขที่สามสิบสาม ทะเบียนรถคันที่ออกที่สุดมอไซค์คันอยู่บ้าน อ่าเก้าห้าเจ็ดห้าด้วยจ้ะออกบ่อยที่สุดออกหมดปียังศาสตร์ อ่าแล้วก็งวดนี้พี่หนูก็หวังว่าเนาะจ้ะเนาะหวังว่า อ่าสิเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะจ้ะให้ได้มีโชคร่วมกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พี่หนูก็ถือโอกาสนี้มาอวยพรปีใหม่นำเลยจ้ะทุกคนจ้ะให้ทุกคนมีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปมีความสุขหลายๆแคล้วคลาดปลอดภัย อ่าทำมาค้าคล่องเนาะจ้ะเนาะถูกหวยรวยเบอร์ได้จ้ะทุกคนจ้าพี่หนูก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนมีแต่ความสุขเด้อจ้ะสาธุเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านี่จ้ะเลขที่พี่หนูสรุปให้เนาะจ้ะเนาะ คือว่า เอาก็มีกระดาษดูข้างหลัง นี่จ้ะ เลขพี่หนูสรุปให้ ตัวนี้พี่หนูซื้อบ่ได้จ้ะ ตัวมักพี่หนูพี่หนูซื้อบ่ได้จ้ะเขาขึ้นหมดเลยทุกประตู นะ ห้าสามเจ็ดหกกับ ถ้าผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อไว้ในเด้อจ้ะห้าบาทสิบบาทเนาะจ้ะทุกคนจ้าแล้วก็ มีตัวที่ตัวหนึ่งที่แถมเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า บ้านเลขที่พี่หนูแหละจ้ะ บ้านเลขที่สามสิบสามนะคะ บ้านเลขที่สามสิบสามหมู่ห้าจ้ะ เพราะว่าถ้าไหว้ปีใดก็มักสิมีตัวเลขให้เห็นจ้ะ มักสิมีตัวเลขให้เห็นเนาะจ้ะเนาะนี่บ้านเลขที่พี่หนูเด้อจ้ะ สามสิบสามหมู่ห้าเด้อจ้ะบ่แม่นทับห้าเด้อจ้ะพี่หนูเขียนให้ซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเพื่ออาจจะมีโชคร่วมกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อ่าพี่หนูก็มาด่วนๆขอกราบประทานอภัยหลายๆจ้ะ เฮ็ดงานเมื่อยคักอีหลีจ้ะมื้อนี้เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงแบบ บ่ได้หยุดเลยนั่นน่ะจ้ะตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งมา แล้ววันนี้พักแป๊บหนึ่งไปซื้อของช่วง ห้าโมงครึ่งฮอดพวกห้าโมงครึ่งหกโมงกว่านี่จ้ะแล้วก็แขกมาอีกจ้ะเพิ่งแขกเพิ่งไปนี่จ้ะพี่หนูเพิ่งล้างมือพี่หนูเพิ่งได้มาเอาเลขให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะทุกคนจ้าพี่หนูมาสรุปให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ อ่าขอให้ทุกคนมีโชคเด้อจ้ะเด้อพี่หนูก็บ่ฮู้ว่าพี่หนูสิมีโชคหรือบ่มีโชคคือกันจ้ะแต่พี่หนูซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้แต่พี่หนูซื้อเบิดเลยนี่จ้ะไปกลับเบิดทุกประตูจ้ะออถือก็ถือบ่ถือก็ ยอมเนาะจ้ะพี่หนูซื้อเบิดทุกประตูเลยจ้ะเนาะจ้ะทุกคนจ้ะโอเคเนาะสิได้ฟ้าวอันตัดต่อคลิปแล้วก็สิฟ้าวอัปโหลดให้ให้ลงให้เดี๋ยวนี้เลยเด้อจ้ะ มื้ออื่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้ะทุกคนจ้าเนาะรัก เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ รักทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาบ่ว่าสิคลิปเก็บเห็ดหรือบ่ว่าสิคลิปอีหยังเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า